เราเริ่มกันนะคะ วิธีการทำท่า Donkey Kick นะคะ หลักๆก็คือมันจะทำแบบเอาแขนขาตั้งแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือจะเอาข้อศอกลงแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่สำคัญเนี่ย ถ้าถ้าเอาข้อศอกลงอ่ะเราจะรับน้ำหนัก ตัวตัวเราเองได้ดีกว่า แล้วที่สำคัญหลังจะไม่ค่อยแอนส่วนใหญ่ถ้าคนทำท่านี้ส่วนใหญ่ถ้าดัน ขาขึ้นจะหลังแอนมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ถ้าเอาข้อศอกลงแนวระนาบของก้นมันจะดันขึ้นไปมันจะก้นมันจะโอเคกว่าอย่างนี้เนาะ แล้วก็แต่สำคัญให้หัวไหล่กับข้อศอกตั้งฉากนะคะ หลังจะไม่หักลงแบบนี้ หลังดันขึ้นมาให้เป็นแนวเดียวกันอย่างนี้นะคะ ขาก็ให้ตั้งฉากเนาะ ขาก็ให้ตั้งฉาก แล้วก็ค่อยๆยกขาขึ้นนะคะ ค่อยๆยกขาขึ้นตรงๆแบบนี้ ตรงๆขึ้นตรงๆแบบนี้นะคะยกขาขึ้นตรงๆ แบบนี้นะคะ ขึ้นตรงๆ แบบนี้เนาะ เวลายกขึ้น หายใจเข้าลงหายใจออกยกหายใจเข้า ลงหายใจออกทำช้าๆแบบนี้นะคะ มันจะดันเหมือนกับว่ามันจะดันขึ้นไปตรงๆแบบนี้จะไม่ใช่ดันถอยหลัง หรือดันแล้วหัก ขาเข้ามาหาลำตัวแบบนี้นะคะ คือค่อยๆดันขึ้นตรงๆให้ขามันตรงๆแบบนี้เนาะ มันจะเป็นองศาที่ โดนก้นมากกว่านะคะ แบบนี้เนาะ อ่ะอีกข้างหนึ่งก็เช่นเดียวกัน ค่อยๆดันขึ้นอย่างนี้นะคะ อ่ะค่อยๆดันขึ้นตรงๆ แบบนี้ ทำช้าๆนะคะดันขึ้นตรงๆ แบบนี้นะคะ อย่ากระแทกเอ้ย เอ้ย เอ้ยแล้วตัวเอ็นไปเอ็นมาอย่างเงี้ยไม่โอเคเนาะพยายามให้ลำตัวด้านบนอยู่นิ่งๆเข้าไว้นะคะโอเค มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันแล้วก็มันไม่ต้องมีท่าวอร์มท่าอะไรหรอโค้ชแนะนำว่าให้ ก่อนที่เราจะมาออกกำลังกายให้เดินให้อะไรสักแป๊บหนึ่งก่อนอะไรเงี้ยค่ะเหมือนให้รู้สึกว่าร่างกายมันมันได้วอร์มก่อนแล้วค่อยมาออกตามตาม challenge อีกทีหนึ่งเนาะเพราะโค้ชจะค่อนข้างเหมือนกับว่าโค้ชจะ save เวลานะคะให้ให้มันสั้นลงกว่าเดิมแต่ว่าได้ผลได้ผลมากขึ้นกว่าเดิมนะคะดังนั้นถ้าใครเหมือนกับว่า อ๋อบางทีเส้นตึงหรืออะไรเงี้ยพยายามเดินวนก่อนสักห้านาทีอะไรเงี้ยก็พออย่างเงี้ยค่ะมันก็จะโอเคขึ้นแต่ไม่ใช่เหมือนมาถึงปุ๊บเข้าบ้านปุ๊บออกกำลังกายเลยอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันอาจจะจะมีผลต่อกล้ามเนื้อหน่อยนะคะดังนั้นอาจจะเดินวนรอบห้องสักห้านาทีอย่างเงี้ยค่อยมาเริ่มกันอย่างนี้นะคะโอเคมา เอ่อ เลเวลสอง เดี๋ยวโค้ชจะทำเลเวลสองให้ดูก่อนนะคะ โอเค ทำช้าๆ ยี่สิบ ครั้ง ห้ารอบเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเค เซตที่หนึ่ง จะสลับข้างทำก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำทีละข้างไปเลยก็ได้เนาะ แต่ส่วนใหญ่เขาจะ เอ่อ ถ้าคนที่ฟิตมาตลอดแนะนำให้ทำข้างเดียวเน้นๆไปเลยนะคะ แต่ว่าคนที่เพิ่งเริ่มออกกำลังกายก็คือให้สลับข้างจะ จะทำได้ครบกว่านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเค เซตที่สอง ย้ำอีกทีนึงนะคะ ว่าใครไม่เคยทำ challenge มาก่อน หรือไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย อย่าข้ามมาเลเวลสองนะคะ ให้ทำข้างละ สิบ ครั้ง ห้ารอบก็พอเนาะ มันก็ได้ผลเหมือนกันนะคะ ดีกว่าทำแบบเยอะ แต่ว่าแบบขายกไม่ตรงบ้างอะไรอย่างเงี้ย พยายามฝืนหรือทำเร็วเกินไปอย่างเงี้ย เราเน้นเอาฟอร์ม ฟอร์มท่าสวยๆอย่างเงี้ยจะโดนมากกว่านะคะ เซตที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเค เซตที่สาม เซตที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเค เซตที่สี่ โอเค ไปเซตที่ห้าของข้างนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเค ข้างนี้ครบแล้วนะคะ เหลือข้างนึงเนาะนะคะ อย่างที่โค้ชให้สังเกตนะคะว่า เซตสุดท้ายขาโค้ชจะไม่ได้แบบว่า เอ้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย คือเหมือนพยายามดันตัวเองขึ้นไป หรือพยายามแบบแขนขาอะไรเงี้ย คือโค้ชยังทำเซตที่ห้าได้แบบสบายๆ ฟอร์มท่ายังถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ถึงจะเป็นเลเวลที่เหมาะสมกับตัวเอง แต่ถ้าเราทำยี่สิบครั้งแล้วเซตที่สามเริ่มเริ่มเซ เริ่มไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แสดงว่า แบบให้ลดลงมาเหลือเลเวลหนึ่งก่อน คือให้เน้นว่าครั้งสุดท้ายที่เราทำมันจะต้องขึ้นท่าสวยๆ ไม่ใช่แบบพยายามยกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันอย่างที่โค้ชบอกว่าอย่าไป ไปแบบสักแต่ทำให้เยอะๆอะไรเงี้ย ให้เน้นเน้นท่าสวยๆก่อนจะได้ผลกว่านะคะ โอเค เซตที่ หนึ่งของข้างนี้นะคะ ทำช้าๆเนาะอย่าปั๊บฮึบฮึบอย่างเงี้ย ไม่โอเคนะคะ ค่อยๆค่อยๆขึ้นเนาะ ช้าๆได้ก้นงามๆกว่านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเค เซตที่หนึ่ง เซตที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเค เซตที่สอง อ่าแล้วก็ถ้าใครรู้สึกปวดหัวไหล่นะคะ คือเหมือนกับว่าถ้ามันไม่ไหวจริงๆอะไรเงี้ย ก็คือให้ให้ตั้งแขนอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะบางทีเราเน้นออกก้นเด้งก็จริง แต่ว่าถ้าเราไม่เคยออกกำลังกายช่วงแขนมาก่อนหรืออะไรเงี้ย ไม่ได้ออกกำลังกายครบทุกส่วนมาก่อน มันเหมือนกับว่าขาบางทีขาเราอาจจะรับน้ำหนักไม่ไหวแขนเราจะอาจจะไม่แข็งแรงจนสามารถทรงตัวได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะต้องดูเป็นกรณีกรณีไปอีกทีนึงนะคะ แต่ว่าหลักๆคือถ้าปวดก็คือปวดหัวไหล่อะไรเงี้ย ก็ให้ให้ยกขึ้นแบบนี้ได้นะคะ โอเค เซตที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ช้าๆเนาะ เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเค เซตที่สาม เซตที่สี่ ถ้าเกิดอ่าเหมือนถ้าโค้ชทำเร็วเร็วไปหรือพักน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหลายคนทำไม่ทันอะไรเงี้ย สามารถ ทำนับของตัวเองได้นะคะ แล้วก็พักระหว่างระหว่างระหว่างเซตประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วินาทีได้นะคะ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค เซตที่สี่ เหลือเซตสุดท้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเค ครบแล้วนะคะ